พวกพ่อพ่อแม่แม่เตรียมตัวเดินทางไปที่จังหวัดนครพนมงานเลี้ยงรุ่นกองร้อยที่
เป็น
5 ตรุ่น
นพ
25 จอหอการเลี้ยงรุ่นจัดขึ้นเป็นประจำครั้งนี้ฟ้าไม่ได้ไปด้วยติดภารกิจแซนมีสอบกลางภาคอยู่ติวหนังสือให้หลานและคอยส่งเขาไปโรงเรียนเต้นคึกคักกันใหญ่เด็กนักเรียนกำลังจะได้ไปทัศนศึกษาเลย
เป็น ที่ ครั้ง เพราะ น้อง ต้อง ตื่น เหมือน
แล้วทำไมแม่ใส่สีฟ้าอยู่คนเดียวล่ะเนี่ย สงสัยไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม จุดรวมพลก็คือบ้านพ่อเล็กอยู่ที่โรงน้ำดื่มสวัสดี กม9 เดินทางโดยรถตู้ของพี่อั๋นลูกชายคนโตของพ่อเล็ก ก่อนออกเดินทางที่ขาดไม่ได้ก็คือการถ่ายรูปร่วมกัน ไม่แน่ใจว่ามีรุ่นอื่นไหม ที่จัดงานเลี้ยงบ่อยแบบรุ่น 25 ใกล้จะออกเดินทางแล้วแม่แม่พ่อพ่อก็พากันขึ้นรถนั่งประจำที่วันงานคือ
พวกแม่ ที่
16 กรกฎานะคะ ก่อนล้อหมุนพ่อเล็กก็ได้ทำการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางและถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ
และ